ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวเอาไว้เขียนได้รู้กล่าวด้วยนะขอรับ สุทินังวัตเมธานังปริสุทธิธานังอาสวะขยวหังนิพพานังปัจจโยโหตุเม ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทานพร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์เจ้าทั้งหลายผู้เจริญโดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธองค์ประธานขอพระภิกษุสงฆ์เจ้าทั้งหลายผู้เจริญโดยมีองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธองค์ประธานได้โปรดมีพระเมตตารับพระพุทธปฏิมากรผ้าไตรจีวรพร้อมด้วยเครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสิ้นทุกข์เพื่อความสิ้นอาสวะกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเพื่อบรรลุพระอริยมรรคผลพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมีอายุเสวยเข้าสี่สิบปีโดยสมบูรณ์โดยสะดวกและง่ายดายและคล่องตัวที่สุดและเพื่อน้อมถวายเป็นกุศลบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงบรรพบุรุษบรรพสตรีวีรบุรุษวีรสตรี แห่งประเทแห่งประเทศสยามและล้านนานครตลอดถึงพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าและเหล่าวงพงกษัตรีทั้งหลายที่ปกปักรักษาณดินแดนล้านนานครแห่งนี้และที่ณจังหวัดน่านนครแห่งนี้ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าพึงได้รับประโยชน์มีความสุขถึงซึ่งพระธรรมาภิสมัยทั่วหน้ากันเทินขอคำอธิษฐานนี้จงสำเร็จเป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายโดยตลอดกาลนานเทิน
สาธุ ขยับเข้ามาจับประเคนนะโยมนะประเคนทั้งหมดเลยแต่จับทั้งหมดได้เลยนะ
หนึ่งสองสาม สาธุ
เตรียมที่กรวดน้ำด้วยนะจะได้กรวดน้ำและรับพรนะ
ก่อนถือ
<laughs> ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติรโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเตอัทารธาสุกิตาวิลุงหาพุทธศาสเนอโรกาสุกิตาโหทะสหสเปหิยาติปิภวะตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุ
ขอให้เป็นพระเดชพระคุณของที่อนุเคราะห์ของเรา หยิบจิบซองครับหยิบซอง เปิดเปิดซอง
อ๋อเพิ่งหมดไปไม่กี่ปีเลยเหรอเจ้าค่ะ ไม่ใช่หลายปีนะคะ
ไม่ไม่ล็อตแรกขึ้นหมด
ถ้าโยมมามีนาปีที่แล้วน่าจะเป็นรุ่นนั้นไหมเจ้าค่ะ
อ่ารุ่นรุ่นนั้นใช่
แต่ไม่ได้บูชาองค์เลย
ไปบูชาองค์
เออ
ตอนนั้นตอนนี้หมดไปแล้ว
หมดทั้งหมดเลยเหรอครับโอ้ทุกเนื้อเลยเหรอครับ
รุ่นนั้นรุ่นแรกอะองค์แรก
คนนิยมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นิยมมากตอนนี้มีญาติโยมมาถามเยอะเลยแต่ไม่มีเดี๋ยวแต่แต่อาจจะออกรุ่นสองแต่ยังยังตอนนี้
แล้วครับ ยังไม่ได้ทำ
ตอน
แต่
ใช่ไหม
นี้เป็น
รุ่น
ครับ
รุ่นใหม่เจ้าค่ะ
เป็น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 พิมพ์เดิมแต่รุ่นที่สอง แต่รุ่นแรกคือหมดไปแล้ว
อ๋อ เอ๊ะอย่าลืมน้ำมนต์นะ
หืม
ลูกขออนุญาตถวายปัจจัยดูแลธาตุขันธ์พระเดชพระคุณส่วนองค์ขอรับ
อย่าลืมน้ำมนต์ให้พี่นะพี่ยืมตังค์ก่อน
อ๋อ
น้อมถวายขอรับพุทโธธัมโมสังโฆ
เดี๋ยวลูกช่วยเก็บไหมครับ ช่วยเก็บ
เอาเลยเอาเลย
สาธุครับ
นี่ตรงนี้น้อมถวาย
กาสาธุครับ
จะให้วัดได้ใช้ตามอัธยาศัยในงานพิธีสำคัญได้ไหม
อันนี้อันนี้ อ่าได้อันนี้จะช่วยขึ้นประดับให้โยม
สาธุครับ สาธุขอรับ
ครับ เดี๋ยวส่วนพระห่มพระธาตุที่โยมนำมาเดี๋ยวอธิษฐานแล้วไว้ด้านหน้าจะมีจุดวางให้
ขอรับ อ๋อมีจุดวางเราไม่ต้องห่มเองใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องห่มเองแล้วช่วงเย็นจะมีสามเณรนำแล้วก็สวด
อ๋อเหรอครับ
ให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าจะมีทำวัดสวดมนต์ประมาณสี่โมงครึ่ง
โอ้สาธุ เราขอรับขอรับ
แล้วหลังจากนั้นจะได้สามเณรจะได้นำห่มอีกทีแต่โยมให้อธิษฐานแล้วก็วาง
รับเองนะ
นั่นด้านหน้าเลย
ใช่ ขอรับกราบขอบพระคุณอย่างสูงขอรับที่อนุเคราะห์ขอรับ
ครับ
เอาอย่างนี้ผ้าจะผ้าห่มพระธาตุเราต้องมาถวายนี่
ไม่ต้องเดี๋ยวไปประเคนวางด้านหน้าเลย
โอเคขอได้ไหม
อ๋อเจ้าค่ะ กราบนมัสการลา
ครับโมทนาบุญนะโยมนะ
โมทนาบุญ ไม่เจ้า
วางที่ด้านหน้าจะมีจุดวางที่ด้านหน้า
ขอรับ